สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map AlphaGrand Master นะครับ ผมท็อปช็อต Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ และก็จะมาสอนวิธีเล่นด้วยนะครับ ว่ามีวิธีเล่นยังไงบ้าไปกันเลย วิธีเล่นเบื้องต้นถ้าเราเข้ามาใน map นะครับ ก็จะมีระบบการสอนนะครับ ก็คือ tutorial นั่นเองให้กดตรงดอกจันนะครับ นี่ครับ slash ชนะเคฟ เคฟชนะทัช ทัชชนะเฟส ฟันข้างชนะฟันผ่า ฟันผ่าชนะแทง แทงชนะฟันข้างนะครับ รูปฟันก็ตอนนี้เขาได้ปรับปรุงให้มีแบบเห็นชัดยิ่งขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ เริ่มแรก มาที่ tutorial นะครับนะคอยดูนะครับ กด E สำหรับใครที่ลืมนะครับ มากด เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้ นี่เขาจะสอนอย่างนี้นะครับ ให้กดปิดก่อน จากนั้นทำตามขั้นตอนครับ นี่คือแทง แทงเขาจะบอกว่าชนะอะไร เมื่อ เอ็น พี ซี หรือศัตรูแทงเรามา ให้เราฟันผ่าครับปิ๊บนี่แบบนี้ จากนั้นเขาฟันข้างมา ฟันข้างจะแพ้ทางแทงนะครับ ให้เราแทงไปนี่เขาก็สอนแบบนี้นะครับปึ๊บนี่แทงครับ ต่อไปเขาฟันผ่ามาให้ฟันข้างครับปั๊บฟิงเรียบร้อยนี่แหละครับคือวิธีเล่น ถ้าใครลืมนะครับก็มากดที่ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Tutorial ได้นะครับ มาแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปลุย เอ็น พี ซี ที่ชื่อแซงนะครับ เป็น เอ็น พี ซี ระดับ Mythic สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้เขาได้ปรับหรือผู้พัฒนาได้ปรับให้มีความง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ลดเกราะของ เอ็น พี ซี ระดับ Mythic ลงนะครับ เพราะแต่ก่อนเกราะมันเยอะเกิน ฟันพลาดทีคือตายนะครับ มาดูนะครับ ต่อไปเมื่อผมเจอแซงแซงคลิปเริ่มต้นนี่ผมลืมนะครับ เขาไม่ได้ชื่อว่าแซงคูณเขาชื่อว่าแซงเฉยๆนะครับนี่อุ้ยเท่ครับ มาใช่สี่จักรพรรดิเปล่า วันพีซผมก็ไม่ได้ติดตามนานนะครับ ลืมๆแล้วอ่ะมาเลย เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ เขาฟันอะไรมา เขาแทงมาเฮ้ยโอ้โอ้โหโคตรมั่วเลย <laughs> เฮ้ยเห็นไหมฟันมั่วๆยังชนะ เดี๋ยวเอาใหม่อีกที ผมพูดไม่ทันน่ะเขาเขาแทงมาเฮ้ยเอ้ยเขาฟันข้ามมาอือหือชนะไหมอ้ว <laughs> ขอมาอีกที เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้สมาธิก่อนนะครับ เวลาต่อสู้กับ เอ็น พี ซี ระดับ Mythic นะครับ เพราะว่า พอตอนเล่นน่ะมันมันพูดไม่ทัน เพราะว่าเวลาเราฟันใช่ไหมครับ หรือเวลาตอนต่อสู้น่ะจะมีเวลาเพียงแค่ ห้า วินาทีนะครับ เราจะต้องกดแก้ทางดาบให้ทันในเวลานะครับ ถ้าเลย ห้า วินาทีคือเราไม่ได้ฟันเราแพ้นะครับ และที่สำคัญเราจะต้องพยายามให้ฟันแก้ทางให้ถูกต้องเลยนะ เช่น ฟันข้างชนะฟันผ่านะครับ ฟันผ่าชนะแทง แทงชนะฟันเคิง เฮ้ย เดี๋ยวผมดูเขาก่อน เดดอะไรนี่ชื่ออย่างเดดเดด เดดเดดตายอุ้ยไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผม ใส่ให้ดูนะครับ เฮ้ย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  แชงนี่ส่วนมากเขาจะเขาจะอะไรเขาจะแทงมานะครับ โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ฟันข้ามมาเฮ้ยโอ้โหกดผิดฟันข้ามมันต้องแทงเฮ้ยตาย เออ โอ้ เวลาเล่นจริงๆนะผมจะพูดแบบสดๆไปด้วยหรือพูดแบบ real time เนี่ยโหทำยากครับสมองแยกไม่ทันสมมติเราแพ้ใช่ไหมระบบก็จะมาให้เราแบบทวนตรง tutorial นะครับตรงนี้นะนี่ประมาณนี้อันนี้ผมไม่กดให้ดูนะครับ มาเอาไหม แฉงใช่ไหมแทงมาฟันผ่าเอ้ยฟันข้างเอ้ยฟันผ่าฟันผ่า เอ้ย เฮ้ยมีลุ้นอยู่ ต่อไปเขามาเลย แฉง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 แทงมาแทงมาก็ฟันผ่าเฮ้ยหรือฟันข้างชนะอยู่เเห็นไหมครับนี่แหละครับคือวิธีเอาชนะ เอ็น พี ซี ระดับ Mythic นะครับต่อไประบบที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับระบบ Matching หรือ พี วี พี ทุกเซิร์ฟเวอร์นั่นเองผมขอเรียกนี้นะถ้าใครอยากเล่น และเริ่มเล่นเป็นละอยากปะทะกับคนอื่นนะครับก็ให้กด match ตรงนี้ครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือกดไปเลย match แล้ว ใครที่เล่นคล่องๆแล้วนะครับผมแนะนำให้คู่ต่อสู้ออกก่อนนะครับแล้วเราค่อยแก้ทางนะครับแล้วก็อาศัยความไวถ้าเราแก้ทางถูกก็ชนะแน่นอนครับ โอ้โหเน็ตเขาเพิ่งมานะครับสงสัยน่าจะอยู่คนไม่รู้ประเทศไหนเฮ้ยมาลิ คนไทยป่ะนี่ คนไทยเปล่า เลดี้โอ้ย มาลิโอ้โหเกาะสองเฮ้ยเขาโอ้โหเขาแทงมาอย่างนี้ผมก็สับข้างเอ้ยฟันข้างชนะครับเฮ้ย เกาะเขาแตกแล้วน่าจะเหลืออีกครั้งหนึ่งนะ เขาเลยมา เฮ้ยเขาเขาแทงมาผมก็ฟันข้างเอ้ยผมก็ฟันผ่า <laughs> พูดไม่ทันนี่แหละครับคือชนะแล้ว เรียบร้อยครับมาลิถ้าเราชนะครับเราก็จะได้แต้มถ้าเราแพ้แต้มเราก็จะโดนหักไปนะครับอ่ะขออีกสักแมตช์ ไฟนิ่งต่อนะครับ ดูซิเจอไผ เจอใคร สแปม ฮะ คือ what what สแปม <laughs> เขาออกไปละ อุ้ยคนไตคนที่ชาติอะไรนะผมเห็นละชื่อ อีอะไรเนี่ยเอเอเลีย ไม่ประเทศอะไรเนี่ยคนนี้เนี่ยโนหนึ่งจริงแต้มสูงแล้วน่าจะเล่นคล่องสุดแล้วนะครับ อ่านี่คือระบบ matching นะครับที่เจอทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ของ map นี้นะครับเขาจะระบบจะ gen ให้ คนที่แต้มใกล้เคียงมาเจอกันนะครับไป ready แชงเหรอ เฮ้ยเมื่อผมเจอเหลี่ยมเฮ้ยแทงแทงข้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงแทงเอ้ยแพ้ โอ้ผมกดไม่ทันเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยกดผิดเอ้ย <laughs> แพ้แล้วเออ <laughs> พอแบบเล่นจริงๆแล้วจะอธิบายไปด้วยเนี่ยผมกดไม่ทันครับต่อไปนะครับผมจะอธิบายสรุปเรื่องอาวุธให้ฟังนะครับอาวุธนี่จะแบ่งโอตัวเขียวชื่ออะไรนี่โอ้น้อง อาวุธนะครับผมจะแบ่งประเภทเป็นหนึ่งเลยครับอาวุธหลักสองอาวุธรองอาวุธหลักจะใส่ได้หนึ่งสล็อตอาวุธรองจะใส่ได้สี่สล็อตอาวุธรองจะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า sub weapon ส่วนอาวุธหลักจะเป็นช่องก็คือ main weapon โดยแบ่ง option ก็คือ main main ตัวนี้นะครับอ่ะเช่นตัวนี้อ่ะ main weapon และก็ sub weapon นะครับ main weapon นี่หมายถึงว่าถ้าเราใช้อาวุธตัวนี้ที่มีชื่อว่า เอส ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด นะครับและใช้อาวุธนี้ตรงสล็อต main weapon ก็จะบวกโบนัสแทงบวกสอง damage นะครับและถ้าเราใช้ท่าตัวนี้นะครับทัดคือท่าแทงและไปใช้ท่านี้ใส่คู่ต่อสู้ที่เขาใช้ slash มาก่อนหรือท่าฟันข้างนะครับเราแทงกลับ เราก็จะทำ damage ด้วยสอง damage นะครับและถ้าใช้อาวุธตัวนี้ใช่ไหมเป็น main weapon เราจะชนะทันทีนะครับส่วนอันนี้นะครับ main weapon บวกสองอย่างนี้นะครับมีความแตกต่างยังไงจำนวนฮิตก็คือจำนวนที่เราสามารถฟันได้ในเวลาห้าวินาทีนะครับปึ๊บเอาใครเป็นนายแบบนี้เอาตัวนี้แล้วกันนะครับอ่ะคอยดูนะครับ เดี๋ยวผมฟันให้ดูนะ อ่าโอเคคราวนี้ผมฟันหนึ่ง สอง สามเอ้ยเออสามทีละ แล้วคราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นอาวุธนะครับเป็นอาวุธตัวนี้อ่ะเอาตัวนี้เลยบวกฮิตนะครับบวกฮิตก็คือจำนวนที่เราสามารถฟันได้ในเวลาห้าวินาทีนะครับก็คือมันจะฟันได้ห้าครั้งเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอาวุธหลักก่อนทับไปเลยปั๊บอ่าเห็นไหมครับนี่มาละอ่า มันจะฟันในห้าทีนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มฟันเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหม เมื่อกี้มันหมดเวลาก่อนนะครับเห็นไหม อันนี้คือถ้าเราใส่อาวุธหลัก เป็น option ที่บวกจำนวนฮิตนะครับมันจะฟันได้ห้าทีนะครับต่อไปนะครับผมจะอธิบายเรื่อง sub weapon นะครับผมขอไม่ใส่ก่อนนะและเมื่อผมไม่ใส่ sub weapon จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ เห็นเกาะผมไหมผมไม่มีเกาะอุ้ยโดนฟันหนึ่งทีตายไหมนะเอื้อ คราวนี้ ถ้าโดนฟันอีกหนึ่งทีน่าจะตายนะครับดูก่อนว่า เอ็น พี ซี ฟันอะไรฟันข้างไม่มีโบนัสตายไหม เอื้อตายครับเห็นไหม คราวนี้ผมจะใส่ sub weapon ที่บวก parry นะครับ parry ก็คือเกราะนั่นเองมาเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับผมก็เลือก sub weapon หรืออาวุธที่บวก parry ก่อนอันนี้คือจะได้เห็นภาพนะครับไหน parry อยู่ไหน parry ไม่ใช่ parry นั้นนะ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยนี่ตัวนี้นะครับ sub weapon บวก parry หนึ่งกดที่ sup นะครับกด sup ปุ๊บมันก็จะใส่เป็น sup นะคราวนี้เหลือสามสล็อตนะครับหาตัว parry อีกหนึ่งก่อนนี่ตัวนี้ก็มี parry บวกหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกาะบวกสองต่อไปหาไอตัว sup ก่อนเอ้ยอันนี้ใส่ไปละ sup มีอีกไหม เดี๋ยวจะได้เห็นภาพว่าไม่มีเลยเฮ้ยเออมีอยู่กด sup ไปเอ้ยเป็นเกาะสามแล้วมีอีกไหม ไม่มี <laughs> เพื่อดีจะให้เห็นภาพเรื่องเกาะแล้วเอ้ยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ใส่ไปละโอเคหมดแล้วครับโอ้ยมีแค่นี้อ่ะอ่ะคราวนี้มาดูนะครับ มาดูกันว่าผมจะมีเกาะกี่อันเห็นไหม มีเกาะสาม แล้วดู เอ็น พี ซี ฟันผมนะครับ ปั๊บเอ๊เห็นไหมป้องกันได้หนึ่งทีครับ ต่อไปนะครับมาปิดท้ายเรื่อง sub weapon กรณีที่เราใช้ sub weapon ที่มีท่าโจมตีที่เป็นโบนัส extra นะฮะจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับตรงนี้เลย ตัวนี้นะครับ sub weapon slash extra hit คือถ้าเราใช้ท่า slash หรือท่าฟันข้างจะชนะฟันผ่าใช่ไหมถ้าเขาฟันผ่ามาแล้วเราฟันข้างตัว sub weapon ตัวนี้นะครับอาวุธตัวนี้ มันจะออกท่า slash extra hit ให้เลยก็คือฟันข้างนั่นเองคือไอ้อาวุธที่เขาเรียกไงอาวุธ รอบตัวนี่มันจะออกอัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นที่กดท่าโจมตีนะครับมาเพื่อเห็นภาพเดี๋ยว น่าจะฟันผ่านะ อ่ะคอยดูกันนะครับเดี๋ยวผมฟันข้างนะครับเอ้ยฟันข้าง เอาเอาท่าเดียวดู เอ้ยน้องมองเห็นไหม มองเห็นไหม มองเห็นไหม เดี๋ยวผมจะกดภาพ slow motion ให้ดูนะครับสังเกตสติกเกอร์นะครับแล้วดูดาบเล่มนั้นนะครับถ้าเราฟันชนะทาง sub weapon มันก็จะออกให้ทันทีแบบอัตโนมัติครับนี่แหละครับสรุปเรื่องอาวุธหลักอาวุธรองและการ พี วี พี แบบข้ามเซิร์ฟทำยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ